เลี้ยงอาหารมื้อพิเศษทหารชายแดนเพื่อสร้างขวัญกำลังใจในห้วงงดพัก เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ที่มีการระบาดในระลอกที่ 3 ซึ่งมีการแพร่ระบาดไปทั่วประเทศ กองกำลังสุรนารีจึงมีมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 โดยในห้วงนี้เป็นห้วงเทศกาลสงกรานต์ ซึ่งโดยปกติแล้วกองกำลังสุรนารีจะปล่อยให้กำลังพลได้ลาพัก กลับไปเยี่ยมครอบครัว ซึ่งถือเป็นขวัญและกำลังใจที่ดีที่สุดของทหารชายแดน โดยผลัดเปลี่ยนกันไปพัก แต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 จึงมีความจำเป็นต้องงดลาพักกำลังพล เพื่อไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นในหน่วยทหาร พลตรีอดุลย์ บุญธรรมเจริญ ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ และการบำรุงขวัญกำลังใจให้แก่กำลังพลที่ไม่ได้กลับไปเยี่ยมครอบครัวในห้วงเทศกาลสงกรานต์ จึงมีนโยบายให้หน่วยทหารจัดอาหารพิเศษให้กับกำลังพล โดยได้มอบเงินให้กับหน่วยขึ้นตรง และหน่วยขึ้นควบคุมทางยุทธการของกองกำลังสุรนารี ตลอดแนวชายแดน 750 กิโลเมตร โดยให้ผู้บังคับหน่วยตามลำดับชั้นจัดเลี้ยงอาหารพิเศษให้กับกำลังพล และได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกับกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดน มอบสิ่งของและวัตถุมงคลให้กับกำลังพล ซึ่งถือเป็นการแสดงออกถึงความห่วงใย และความใส่ใจต่อกำลังพลของผู้บังคับบัญชา ในห้วงที่กำลังพลไม่ได้กลับไปเยี่ยมครอบครัวในห้วงเทศกาลสงกรานต์ ทำให้กำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่มีขวัญและกำลังใจที่ดีขึ้น เพื่อให้มีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดนต่อไป